สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ น้องอ้ำสุดซ่าพี่เดี่ยวสุดแสบนะคะ วันนี้ เราจะมาแกล้งดูโอกันค่ะ เราต้องรอเขาตอบนะคะ เราต้องรอให้เขาตอบก่อนนะคะ เขายังไม่ตอบเลย เราจะโทรไปดีไหม โอเค งั้นเราโทรไปนะคะ งั้นใครฟังเขาพูดนะคะ โอเคไหมคะ จะรับไหมเนี่ย ใกล้รับแล้วค่ะ ใกล้รับแล้ว กำลังเชื่อมต่อ โอ้โห ไม่รับ เขาอ่านแล้วนะคะ เราต้องเขียนอะไรไปแบบนี้กันนะคะ แล้วเราก็ เริ่มได้เลย รอเขาแป๊บหนึ่ง มันจะตอบมาว่าไง ลุ้นนะคะลุ้นนะคะเฮ้ยเสียว ถ้ามันเลิกเป็นจริงๆ เราจะทำไงอ่ะ มันบอกว่าทำไมอ่ะ เราก็ต้องพิมพ์ไป น่าเบื่อ โห มันพูดแบบนั้นจริงๆอ่ะ อีมันจะเลิกเป็นจริงป่าวะ กลัวมันเลิกเป็นจริงๆอ่ะ อ่ะ มันตอบแล้ว โห มันเปลี่ยนจริงๆด้วย มันเป็นจริงๆด้วย เฮ้ย มันเอาจริงอ่ะ งั้นคลิปนี้บ๊ายบายแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้มิวด้วยนะคะ คลิปต่อไป ใครอยาก ให้มิวง้อ ดูโอมิวนะคะ ขอมาได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ